ใบก้ามปู ใบจามจุรี ใบชำฉา แล้วแต่พื้นที่จะเรียก แต่มันคือต้นเดียวกันชนิดเดียวกัน และนี่ก็เป็นดินผสมใบก้ามปู ที่ยายทำไว้ใช้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ในบ้านของยายเอง ในกระถางผสมปูนใบใหญ่นี้ มีความเย็น แล้วก็ใบก้ามปูเขาปลดปล่อยธาตุอาหาร พร้อมใช้ เพื่อนำไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบ ในกระถางของยายได้แล้วค่ะ ส่วนในกระสอบนี้คือที่เก็บมาใหม่เพื่อทำไว้ใช้ชุดต่อไป จะสังเกตเห็นว่าในกระสอบใบนี้มีใบไม้อย่างอื่นด้วย ขอแวะที่ใบไผ่สักนิดนะคะ ใบไผ่มีประโยชน์มากเมื่อหมักได้ที่ เขาจะช่วยในการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่า เพราะเขามีเชื้อราในตระกูลไตรโคเดอร์มาที่มีประโยชน์ในการควบคุมโรคดังกล่าวด้วย ในกระสอบนี้ก็จะมีใบก้ามปูใบไม้แห้งๆ ซึ่งใบไม้เหล่านี้จะเก็บมาไว้ทำดินหมักใบก้ามปูนั่นเองค่ะ และที่ยายถือในมือนี้เป็นยายอยากบอกนะคะ เป็นเชื้อราอย่างดี ยายไปเก็บใบไม้ที่ทับถม อ่ากันมาในระยะเวลานานมากๆ เป็นดินสมบูรณ์ เป็นดินอุดมนะคะ มาใช้ในส่วนผสมของดินหมักใบก้ามปู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของดินปลูก ยายใช้ ยายชอบ ยายเลยขอแชร์ประสบการณ์ เพราะรักการปลูกจึงปลูกไปเรื่อย และมีดินปลูกที่ทำเองช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปซื้อไปหา ถึงแม้จะซื้อก็ขอซื้อส่วนน้อยก็แล้วกันค่ะ ดินหมักใบก้ามปูเป็นวัสดุปลูกชนิดหนึ่งที่ได้จากการหมักใบก้ามปูใบชำฉาหรือใบจามจุรี เหมาะสำหรับผสมดินปลูกบำรุงพืชทำให้ดินร่วนซุย ไม้ใบงามเขียวแข็งแรง ไม้ตระกูลบอนชอบเพราะช่วยให้สีสวย เหมาะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบสวยงาม ชวนชมแคคตัสก็นำไปใช้ได้ ใบก้ามปูมีไนโตรเจนสูง ใบ ดอก ฝัก สามารถนำมาใช้ได้หมดค่ะ ใบของเขามีเส้นใยที่ใช้เวลาย่อยสลายนาน เมื่อผสมดิน ทำให้ดินไม่แน่น อย่างน้อยก็ประมาณ หก เดือนถึงจะได้เปลี่ยนดินปลูกใหม่ ในดินปลูกที่พร้อมใช้แล้ว มีส่วนผสมใบก้ามปูที่ย่อยสลายแล้ว ปลดปล่อยธาตุอาหารแล้ว แล้วก็ปุ๋ยหมักมูลวัว ดินถุงที่ซื้อจากร้านต้นไม้หรือดินสมบูรณ์ หรือหน้าดินทั่วไป ขี้วัวจะใช้เก่าหรือใหม่ก็ได้ ใครมีมูลควายก็ใช้ได้ เพราะมูลสัตว์เคี้ยวเอื้องเหล่านี้กินหญ้าเป็นอาหาร มีเอนไซม์ช่วยย่อยสลาย กากใบไม้ย่อยสลายเส้นใยต่างๆได้ดีและเร็วขึ้น และทั้งหมดนี้ก็ใช้ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ และมีสิ่งสำคัญที่ยายอยากแนะนำที่ทำให้ดินปลูกต้นไม้ย่อยสลายดีขึ้น เกิดประโยชน์กับพืชมากขึ้นก็คือน้ำเปล่าผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มีอัตราส่วนนะคะ มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย ใช้ราดรดคลุกเคล้าดินปลูกให้เข้ากัน แล้วความชื้นที่ได้จากน้ำก็ให้ทั่วถึงและพอประมาณทำแบบนี้คลุกเคล้าทุกส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ใช้กระสอบปิดไว้ควบคุมความชื้นไว้นะคะ ตอนเย็นหรือตอนที่มีเวลายายก็จะมาเกลี่ยกับกองดิน ซึ่งใช้เวลานานประมาณ สิบห้า วัน ก็ใช้ได้แล้ว มีวิธีการดูว่าดินปลูกใช้ได้เหมาะกับต้นไม้หรือไม่ก็ง่ายๆนะคะ สังเกตจากความร้อนในกอง ใช้มือทดสอบดูค่ะ หากมีความร้อนอยู่ ห้ามนำมาปลูกต้นไม้เด็ดขาด เพราะจะทำให้ต้นไม้ตาย มีกี่ต้นกี่ต้นก็ตายหมดค่ะ เวลาจับดูแล้วกองดินหรือกองปุ๋ยเย็น มีความชื้นพอดี นั่นล่ะค่ะ นำมาลุย ลุย ลุย ปลูกต้นไม้แสนรักของเรา การนำมาใช้ ยายก็ใช้เลยไม่ได้ผสมอย่างอื่น แต่หากท่านผู้ชมสามารถเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปได้ เช่นแกลบดำแกลบดิบ จุลินทรีย์ต่างๆก็สามารถใช้ได้ ใบก้ามปูมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ ใช้ปลูกต้นไม้ได้ใส่ถุงขายทำเงิน ปรับปรุงบำรุงดินก็ดี ถ้าที่บ้านท่านมีเก็บไว้ทำดินปลูกนะคะ ประหยัดเงินได้มากโขเชียวละค่ะ ที่ยายนำมาให้ดูตรงนี้ เป็นเสน่ห์จันทร์ต้นเล็กที่ผ่านการทดสอบใช้ดินปลูกใบก้ามปูสูตรคุณยายเล่าเรื่อง งามทีเดียวเชียวละค่ะ ต้นกำลังโตใบแข็งแรงสีเขียว เพิ่งใช้ยังไม่นานยังไม่ย่อยสลายเลย ก้านแข็งๆนะคะ แทงหน่อแทงยอดออกมาสมบูรณ์สังเกตได้จากการที่ยายดูแลต้นไม้อย่างใกล้ชิดในทุกๆวันทุกเช้าทุกเย็นจะต้องจับต้นไม้ไม่งั้นนอนไม่หลับ ไม่งั้นไม่สบายใจนะคะ ทุกต้นจากการตรวจสอบดูก็ใช้ได้ไม่มีโรครากเน่าโคนเน่า ไม่เน่าเสียหาย มีแต่จะสวยงามไปข้างหน้า ดินสูตรนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามบริบทของแต่ละแห่ง สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามวัสดุปลูกที่มีในท้องถิ่น หาง่าย ราคาถูกนะคะ ยายขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิป หากท่านเห็นว่าดีและมีประโยชน์บ้าง กดไลค์และกดแชร์ออกไปเยอะๆ เพื่อเป็นความรู้และประสบการณ์ให้คนอื่นที่ต้องการทราบต่อไป วันนี้ยายขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ